Isuzu D-Max นะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ ดอกกุญแจหายหมดนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ ครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากสร้างดอกกุญแจไขประตูไขสวิตช์สตาร์ทเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ กุญแจรีโมทก็เป็นทรงแท้ศูนย์ตรงรุ่นนะครับ ทดสอบรีโมทก่อนนะครับ ล็อก กระจกเปิดปิดปกตินะครับ เปิดนะครับ ใช้งานได้ทั้งสองดอกนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจบิด on สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดใช้รถ All New Isuzu สองพันยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ ทำกุญแจรถหายนะครับ หรือต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ กุญแจไขยากไขขัดๆนะครับ มีบริการแก้ไขถึงที่นะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า นะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ ทดสอบกดรีโมทนอกตัวรถนะครับ สังเกตจากไฟเลี้ยวนะครับ ทดสอบนะครับ ล็อกครับ เปิดนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ